ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาห้าได้เป็นโจทยื่นฟ้องนายอานนท์นำพาอายุ สามสิบเจ็ด ปี นายพริชชิวรักษ์หรือเพนกวินอายุ ยี่สิบสาม ปี และนายชินวัฒน์จันทร์กระจ่างหรือไบรท์แกนนำกลุ่มราษฎรเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ตามลำดับในความผิดในฐานความผิดร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ร่วมกันชุมนุมโดยไม่ได้รับอนุญาตและกระทำการอันเป็นการกีดขวางรบกวนสถานที่ทำการราชการร่วมกันกระทำการอันฝ่าฝืนมาตรฐานการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ร่วมกันฝ่าฝืนประกาศด้านการควบคุมโรคร่วมกันใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งนี้อัยการโจทก์ฟ้องสรุปว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำเลยทั้งสามกับพวกที่แยกดำเนินคดีต่างหากร่วมกันกระทำความผิดต่อกฎหมายหลายบทหลายกรรมต่างกันกล่าวคือขณะที่จำเลยทั้งสามกับพวกเดินทางมาที่สน.บางเขนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหากรณีการร่วมชุมนุมที่บริเวณหน้ากรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนจำเลยทั้งสามกับพวกได้บังอาจร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะโดยมีผู้ร่วมชุมนุมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนพร้อมจัดกิจกรรมแสดงดนตรีกางเต็นท์ดัดแปลงรถจักรยานยนต์ซาเล้งสองคันใช้เป็นเวทีปราศัยติดเครื่องขยายเสียงตั้งขบวนคล้ายลักษณะแห่ขันหมากจากหน้าหมู่บ้านอมรินทร์ก่อนเคลื่อนขบวนไปหน้าสน.บางเขนโดยไม่จัดให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิเว้นระยะห่างและกล่าวปราศัยโจมตีคัดค้านการทำงานของรัฐบาลกับแสดงความคิดเห็นพาดพิงถึงสถาบันเบื้องสูงต่อมาวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พวกจำเลยได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาพร้อมให้การปฏิเสธการกระทำของจำเลยเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พรบโรคติดต่อ พรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและกฎหมายอื่นๆท้ายคำฟ้องพนักงานอัยการขอให้นับโทษจำเลยทั้งสามต่อจากโทษคดีอื่นรวมทั้งคัดค้านการปล่อยชั่วคราวเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงเกรงว่าจะไปกระทำผิดซ้ำอีกโดยศาลประทับฟ้องคดีไว้พิจารณาหมายเลขดำที่ ออ่างจุดสามหนึ่งสองสี่ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนัดสอบคำให้การจำเลยวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้อย่างไรก็ตามคดีนี้จำเลยไม่ได้ถูกนำตัวมาพร้อมฟ้องเพราะอยู่ในระหว่างถูกหมายขังตามคำสั่งศาลอาญาและศาลอื่นรวม สิบสี่ สำนวน